เมื่อก๊อตและริชชี่แข่งกันทำภารกิจเลี้ยงหลาน เมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคนแพ้ใช่ไหมคะ งานนี้หนุ่มก๊อตเป็นคนแพ้ จึงต้องโดนสาวริชชี่ทำโทษด้วยการทาลิปสติก ว่าแต่หนุ่มก๊อตหลังจากทาลิปสติกเสร็จก็ดูสวยไม่เบาเลยล่ะค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ หนุ่มก๊อตยังท้าสาวริชชี่อีกว่าถ้ามีภารกิจต่อไปตัวเองต้องเป็นคนชนะแน่นอน